สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ก็ Geena ผู้หญิงเปลี่ยนโลกนะคะ คนดีคนเดิมมาอีกแล้วนะอ่ะ Geena จะมาพูดถึงหัวข้อที่ต่อจากเมื่อวานนี้นะเมื่อวานนี้เราพูดในเรื่องของภาคภูมิใจในความเป็นตัวเองนะคะ อย่าให้ผู้อื่นมากำหนดนิยามชีวิตของคุณนะคะ เวลาที่คุณแบบภูมิใจในตัวเองอ่ะมันก็เป็นปกติแหละที่คนบนโลกเขาจะตัดสินเรา เขาจะชอบไม่ชอบอย่าง Geena เนี่ยชอบมาเต้น TikTok เนาะคือด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถหลากหลายอ่ะแล้วก็เป็นคนที่มีทั้งความเป็นเด็ก มีทั้งความห้าวหาญคือฉันมีแบบครบอะนึกออกไหม Geena ก็จะหลาย ๆ คนนะเขาก็บางคนนะเขาบอก Geena นะเขาเห็น Geena เขาบอกแวบแรกนะเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้ต้องเที่ยวเก่ง แล้วก็ต้องเป็นคนแรงนะคะ แต่เอาเข้าจริงๆอะเขามาได้คุยกับ Geena เขาบอกว่าโอ้โห Geena เป็นคนเรียบร้อยมาก แล้วก็เป็นคนเก่ง แล้วก็เป็นคนที่แบบดู innocent อะดูแบบ แล้วก็เป็นคนที่แบบคือไม่ได้คิด Geena ก็เที่ยวผับด้วยนะคะ ชอบความสนุกสนาน ชอบความสดใส แล้วก็มีความเป็นเด็กคือฉันมีครบนึกออกไหมฉันเต้นก็ได้รำก็สวย เต้นก็สวย แล้วก็ energy ฉันก็มีแบบคือฉันชอบความสนุกแล้วฉันไปสุดทุกทางนึกออกไหมโอเค ดังนั้นอะเวลาที่ Geena ลงมือทำอะไรอะ Geena จะไปสุดไปสุดดังนั้นเนี่ย Geena ก็เลยจะมีหลากหลายบุคลิกที่บางคนก็อาจจะคาดเดาไม่ได้ และนี่แหละมันก็เป็นเสน่ห์นึกออกไหมคุณ เวลาที่คุณเป็นผู้หญิงที่ไม่ว่าใครเขาก็คาดเดาคุณไม่ได้ คือเขาเห็นคุณอีกแบบนึงเขารู้สึกว่าแต่จริงๆแล้วคุณเป็นอีกแบบนึงอะในแบบที่มันแตกต่างออกไปจากสิ่งที่ผู้คนคิดถึงคุณไปเลยอะนึกออกปะอันนั้นนะแบบเป็นอะไรที่เขาคาดเดาเราไม่ได้อะเออเลิศไหมล่ะถ้าคุณอยากเลิศแบบนี้นะคะ ให้คุณทำตัวคุณเองให้มีอิสระในการที่คุณจะเป็นตัวของคุณเอง มีอิสระในการที่จะลงมือทำหรือมีอิสระในการจะเป็นอะไรก็ตามจะทำอะไรก็ตาม ให้คุณเป็นคนคนนั้นเลยค่ะ แล้วคุณก็จะกลายเป็นคนที่มีความภาคภูมิใจ ภูมิใจในความเป็นตัวเองนะคะ อย่าให้ผู้อื่นนะคะ มากำหนดชีวิตของคุณไม่ว่าคนอื่นเนี่ยเขาจะเห็นการเป็นของคุณเขาอาจจะชอบบางคนก็จะชอบเนาะบางคนก็อาจจะไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็นั่นมันเป็นปัญหาของเขา มันไม่ใช่ปัญหาของคุณ ไม่จำเป็นที่จะต้องเอามาใส่ใจ ถ้าใครจะทุกข์กับการเป็นของคุณที่การเป็นของคุณที่มันทำให้ตัวคุณมีความสุขอะหัวใจของตัวคุณเองอะมีความสุขอะแล้วเขาทุกข์กับความสุขที่คุณมีให้กับหัวใจของตัวคุณเองอะก็เรื่องของเขาแล้วมันไม่ได้เกี่ยวอะไรมันไม่ใช่ปัญหาของคุณแล้วนอกจากว่าสิ่งที่คุณทำอะมันทำให้คุณอะไม่มีความสุขแบบนั้นนั่นแหละค่ะ คุณจำเป็นที่จะต้องหยุดและสังเกตปล่อยวางอะไรก็ตามนะคะ ถ้าคุณเห็นสิ่งที่คุณต้องปล่อยวางคุณก็แค่ปล่อยวาง แต่ถ้าคุณเห็นในสิ่งที่คุณแบบยังต้องสร้างอะไรใหม่ คุณก็สร้างมันใหม่ปล่อยวางของเดิมแล้วก็สร้างใหม่นะคะเพราะทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วมาจากกรอบ paradigm นะคะกรอบ paradigm หรือกรอบความคิดหรือมุมมองอันเดิมๆของคุณที่มันมาจากประสบการณ์ในอดีตทั้งนั้นเลย แต่วันนี้ Geena จะพาทุกคนเนี่ยหลุดพ้นหรือเป็นอิสระจากมุมมองเดิมๆหรือกรอบความคิดกรอบ paradigm ของอดีตทั้งหมดนะคะเพื่อที่คุณจะอิสระที่จะเป็นอิสระที่จะลงมือทำอิสระที่จะทำอะไรก็ตามสร้างอะไรก็ตามในแบบที่คุณปรารถนาและในแบบที่คุณเลือก คุณเลือกได้เลย คุณเป็นผู้เลือกแล้วคุณก็เป็นผู้สร้างนะคะ ชีวิตของคุณเนี่ยมันสร้างแล้วก็เลือกในเวลาเดียวกัน ไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ คุณเป็นผู้ที่กำหนดนะคะ สร้างชีวิตของคุณเอง Geena ก็ปีนี้จะเป็นปีแห่งการสร้างของ Geena เช่นเดียวกันเนาะสร้างนะคะ สร้างเลยแล้วก็เป็นปีแห่งการสร้างจริง ๆ ก่อนนอนตอนตื่นเช้าเราอยากได้ชีวิตแบบไหน เราเอาตัวเราไปอยู่ในโลกตรงนั้นเลยค่ะ โลกที่มันได้แล้วนะ แล้วคุณก็จะกลายเป็นผู้หญิงที่มีความภาคภูมิใจนะคะ ความเป็นตัวเองอย่างแท้จริงค่ะ ต่อจากตอนที่แล้วนะคะ ก็คือว่าเมื่อวานนี้เนี่ยเราพูดกันไปถึงข้อที่3นะคะ ข้อที่ 3 ที่เราจบกันในหัวข้อที่มีชื่อว่า ความมีความริเริ่มเป็นของตนเองนะคะนั่นหมายความว่าคุณก็จะเป็นผู้หญิงที่มีความคิดอิสระและมีความกระตือรือร้นในการที่คุณจะคิดและคุณจะสร้างสรรค์อะไรก็ตามแล้วคุณก็จะออกไปลงมือทำแบบอิสระนะคะปัญหาภายนอกหรือปัญหาภายในตัวคุณคุณสามารถที่จะเป็นผู้หญิงที่สามารถที่จะรับมือจัดการได้แล้วคุณก็จะเป็นผู้หญิงเป็นบุคคลที่มีการพัฒนาตัวของคุณเองอย่างรวดเร็วแล้วก็จะปรับตัวเองได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เข้าถึงอะไรแบบแนวทางใหม่ๆได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยนะคะมาเลยค่ะข้อที่4ความมั่นคงทางอารมณ์นะคะการที่เราจะมีความภาคภูมิใจในการเป็นของเราในความเป็นผู้หญิงของเราเป็นผู้หญิงโชคดีนะคุณจะต้องเป็นผู้หญิงที่มีบุคลิกที่เป็นอิสระแล้วก็รู้จักควบคุมและก็ปรับอารมณ์ของตนเองได้ไม่หวั่นไหวง่ายต่อความวิจารณ์ต่อคำวิจารณ์หรือการประเมินจากผู้อื่นนะคะพวกเธอสามารถรักษาความสงบและความมั่นคงภายในใจค่ะไม่ปล่อยให้อารมณ์มาครอบงำความคิดหรือการกระทำของตนเองนะคะตัวอย่างเช่นเมื่อเวลาที่คุณถูกวิจารณ์หรือถูกตำหนิเนี่ยพวกเธอจะสามารถวิเคราะห์อย่างมีเหตุผลนั่นหมายความว่า ใครก็ตามนะคะเวลาที่คุณถูกวิพากษ์วิจารณ์ก็จะมีทั้งคนที่ชอบคุณแล้วก็ไม่ชอบคุณมันเป็นเรื่องปกติของความเป็นมนุษย์ที่คุณจะต้องเจอหรือทุกคนจะต้องเจอมันไม่ใช่แค่เพียงแค่คุณคนเดียวยังไงมันก็ต้องเจอค่ะแล้วเราก็ห้ามความคิดอัตโนมัติตถาตาตถาคตของใครไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันก็เป็นเช่นนั้นเองในความคิดของเขาที่มันปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ตลอดเวลานึกออกไหม ดังนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปใส่ใจค่ะแต่ถ้าคุณรู้สึกคุณก็แค่แยกแยะการแยกแยะก็คือปัญญาของคุณนั่นเองนะคะเวลาที่คุณแยกแยะเก่งนะนั่นหมายความว่าคุณจะมีมุมมองอย่างรอบด้านคือคุณจะมีคือในทางพุทธเขาเรียกว่าปัญญาเนาะหรือบางคนที่แบบว่างๆเฉยๆไม่ได้คิดแล้วอยู่ดีมันมีผุดบางคนเรียกว่าปิ๊งแวบแต่ในเซนเนี่ยเขาจะเรียกว่าปัญญาญาณนะคะญาณปัญญาหรือปัญญาญาณนะคะมันจะผุดขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้คิด นะคะคนที่มีความว่างเยอะๆนะคะแล้วก็ไม่ได้ยึดติดแบบปรุงแต่งน้อยๆยิ่งคนปรุงแต่งน้อยเท่าไหร่การปรุงแต่งคือพื้นที่ในความว่างของเขาเยอะมากเท่าไหร่เนี่ยไม่ยึดติดกับเรื่องราวเยอะเท่าไหร่เนี่ย บุคคลเหล่านี้เขาก็จะมีปัญญาญาณเกิดขึ้นอยู่ตลอดนะคะแต่สิ่งเหล่านี้มันก็ต้องอาศัยการเรียนรู้แล้วก็การยกระดับแล้วก็การแบบปล่อยวางนะคะเพื่อที่คุณจะได้มีการทำความเข้าใจนะอย่างโอ้โหตอนที่จีน่าปล่อยวางนี่คือแบบแม้แต่กระทั่งนอนเนี่ยมันเป็นพลังงานแบบ เบาเหมือนปุยนุ่นโอบอุ้มเราแบบไม่อยากตื่นเลยทุกคน <laughs> มันนอนไม่ค่อยหลับแต่ว่ามันเหมือนหลับมันเหมือนเราสบายมากๆอ่ะจีน่าชอบมากเลยนะช่วงที่แบบเวลาที่เราเรียนธรรมะเซนนะ เพราะเราไม่ยึดติดอะไรเราเรียนเพื่อเราเอาความรู้ที่เรารู้นั้นนะออกนะคะเซนคือการที่เราไปเรียนเพื่อที่เราจะเอาสิ่งที่เรารู้นั้นนะออกไป เรื่องราวเหตุผลต่างๆประสบการณ์อะไรใดๆที่เราเคยประสบพบเจอนั้นเอาออกนะคะ นะแล้วคุณก็จะจิตใจคุณก็จะเบาสบาย ไม่ปล่อยให้อารมณ์มาครอบงำนะคะความคิดหรือการกระทำของตนนะอย่างตัวอย่างเช่นเมื่อคุณถูกวิพากษ์วิจารณ์หรือถูกตำหนิพวกเธอจะสามารถวิเคราะห์อย่างมีเหตุผลเลือกนำความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์มาพัฒนาแทนที่จะตอบสนองด้วยความโกรธหรือทัศนคติเชิงลบแล้วก็ความสามารถในการควบคุมอารมณ์เช่นนี้นะทำให้พวกเธอดูเป็นผู้ใหญ่สุขุมและก็น่าเชื่อถือในสายตาของผู้อื่นแล้วก็ในสายตาของสังคมนะคะ วิแค่ข้อเดียวเองอะปาเข้าไป8นาทีแล้วว่าทุกคนนะงั้นจีน่าจะพูดแค่วันละข้อนี่แหละนะจริงๆมันก็ข้อที่พรุ่งนี้นะจีน่าจะมาพูดถึงเรื่องความคิดอย่างอิสระ นะคะ แต่วันนี้เราจะอยู่ในหัวข้อในเรื่องของความมั่นคงทางอารมณ์นะคะ แน่นอนค่ะมันสำคัญมากอารมณ์นะคะมันส่งผลกระทบต่อความรู้สึกต่อความคิดและต่อจิตใจต่อทุกสิ่งทุกอย่างเลยอะแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นคงทางอารมณ์นะคะไม่เหวี่ยงวีนไม่ปี๊ดป๊าดไม่กล่าวโทษ ไม่ไปทำให้อะไรมันผิดนะคะ นั่นหมายความว่าคุณจะเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยให้กับคนในชีวิตของคุณ ไม่ว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาจะเป็นใครนะคะอาจจะเป็นลูกของคุณหรือจะเป็นสามีของคุณนะคะเพราะเราเนี่ยเผชิญแล้วก็แข่งขันเวลาเราออกต้องไปออกไปทำงาน ต้องออกไปเจอผู้คนแต่ละคนล้วนแล้วแต่ต่อสู้กับความคิดของตัวเองบางคนก็หลงเข้าไปในความคิดของตัวเองแล้วก็แสดงออกมาตามความคิดของตัวเอง แต่เราเนี่ยจะต้องเป็นผู้หญิงที่มั่นคงทางอารมณ์ไม่ว่าความคิดของใครมันจะมากระทบกระแทกตอกตบตีเรานึกออกไหมเราก็ยังคงมีความคิดที่นิ่งเราก็คงยังมีจิตใจที่นิ่งสงบอารมณ์ที่นิ่งเนี่ยมันเกิดจากการที่คุณนะมีความสุขุมคุณเป็นผู้ใหญ่อะมันเกิดจากกระบวนการที่คุณแยกแยะ มันแล้วคุณเลยนิ่งได้นึกออกไหม แล้ว ถ้าคุณเป็นคนแบบนี้คุณจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้สำหรับคนในชีวิตของคุณได้ค่ะจีน่าก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะแล้วนี่ก็เป็นเสน่ห์นะคะของผู้หญิงนะคะที่แบบเราสามารถที่จะสร้างการเป็นในแบบ feminine energy นะคะเป็นแบบเป็นผู้หญิง lucky girl syndrome นะคะเป็นแบบผู้หญิงโชคดีได้ด้วยตัวคุณเองนะคะก็วันนี้จีน่าใช้เวลามาพอสมควรแล้วไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเป็นบ๊ายบายก่อนค่ะวันนี้บ๊ายบายค่ะ